มีครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่และลูกสาว วันหนึ่งผู้เป็นพ่อออกไปทำงาน มีเพียงแม่และลูกสาวอยู่ในบ้าน ผู้เป็นแม่ได้ยินเสียงคนมาหา เธอก็ออกไปดู เธอพบว่ามีชายชราสามคนยืนอยู่หน้าบ้านของเธอ แต่เธอไม่รู้จักพวกเขา เธอก็ได้พูดไปว่า ฉันคิดว่าฉันไม่รู้จักพวกท่าน แต่คิดว่าพวกท่านคงจะหิวกัน เชิญท่านทั้งสามเข้ามาในบ้านและทานอาหารด้วยกันสิคะ ชายชราคนหนึ่งได้ถามเธอว่า สามีเธออยู่บ้านไหม เธอก็ตอบว่า เขาไม่อยู่ ชายคนนั้นก็บอกว่า ถ้าเช่นนั้นพวกเราจะไม่เข้าไปในบ้านคุณ ช่วงเวลาเย็น เมื่อสามีกลับจากทำงาน เธอได้เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง สามีก็บอกว่า ถ้าพวกเขามาตอนที่ผมอยู่ ก็เชิญพวกเขาเข้ามาได้เลยนะ วันต่อมา ชายชราทั้งสามก็มาที่บ้านอีก และสามีเธอก็อยู่บ้าน เธอจึงออกไปเชิญพวกเขาเข้าบ้าน ชายคนหนึ่งในสามคนก็พูดว่า เราจะไม่เข้าบ้านท่านพร้อมกันสามคนหรอกครับ เธอรู้สึกแปลกใจจึงถามไปว่า มีอะไรหรือคะ ชายคนนั้นก็เริ่มต้นแนะนำเพื่อนของเขา โดยแนะนำคนแรกว่า คนนี้ชื่อความมั่งคั่ง และก็แนะนำคนที่สองต่อไปว่า คนนั้นชื่อความสำเร็จครับ ส่วนตัวผมชื่อว่าความรัก และเขาก็พูดกับเธอว่า ให้เธอเข้าบ้านเพื่อไปตกลงกับสามีของเธอว่าจะเชิญใครเข้าบ้านก่อนในสามคน เธอก็เข้าบ้านไปบอกสามี สามีก็รู้สึกชื่นชมยินดีที่จะต้องรับแขก เขาบอกเธอว่าให้เชิญคนที่ชื่อความมั่งคั่งเข้ามาก่อน เพื่อที่บ้านของเราจะได้เต็มล้นไปด้วยความมั่งคั่ง ส่วนภรรยาไม่เห็นด้วยกับสามี เธอคิดว่าควรจะเชิญคนที่ชื่อความสำเร็จเข้าบ้านเป็นคนแรกจะดีกว่า ในขณะนั้นเอง ลูกสาวของเขาทั้งสองก็แอบฟังเรื่องราวอยู่ เธอจึงออกมาพร้อมกับข้อแนะนำว่า เราควรเชิญคนที่ชื่อว่าความรักเข้าบ้านเป็นคนแรกไม่ดีกว่าหรือ เพราะบ้านของเราจะได้เต็มล้นไปด้วยความรัก เมื่อพ่อได้ฟังเช่นนั้น ก็เห็นด้วยกับคำแนะนำของลูกสาว และให้ภรรยาออกไปเชิญคนที่ชื่อว่าความรักเข้ามา เธอก็ออกไปเชิญและถามว่า คนไหนที่ชื่อความรักคะ กรุณาเชิญเป็นแขกของเราคนแรก ความรักก็เริ่มเดินเข้าบ้าน แล้วชายอีกสองคนก็เริ่มเดินตามไปติดๆ เธอรู้สึกประหลาดใจที่เห็นคนที่ชื่อความมั่งคั่งกับความสำเร็จเดินตามมา จึงพูดกับพวกเขาว่า ฉันเพียงแค่เชิญคนที่ชื่อความรักคนเดียวเท่านั้นค่ะ ทำไมท่านทั้งสองจึงเข้ามาด้วย ชายชราคนที่ชื่อความรัก เมื่อได้ยินก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าท่านเชิญความมั่งคั่งหรือว่าความสำเร็จคนใดคนหนึ่งเข้าบ้าน อีกสองคนจะอยู่ข้างนอก แต่ถ้าท่านเชิญความรักเข้าบ้าน ที่ไหนที่ท่านไป ความมั่งคั่งและความสำเร็จจะติดตามท่านไปด้วย ที่ไหนที่มีความรัก ที่นั่นย่อมมีความมั่งคั่งและความสำเร็จ